ครับผมสวัสดีนะครับผมโอ้ เมื่อคืนจัดหนักไปหน่อยครับ เหล้าขาว <laughs> คนเดียว หมดเลยขวดเล็กโอ้ วันนี้ก็ ค้างๆนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ก็ได้งานใหม่ครับ ขนขยะก่อน หกล้อมาแล้วครับ พิกัดพิกัด ค่อนข้างที่จะตักยากหน่อยนะครับตรงนี้ ถอยมาถอยมา เออขนาดรถเปล่ายังน่วมเลย วัว ออกได้ไหมเนี่ย แล้วจะมาทางนี้นี่ตรงนี้แข็ง ออกไม่ได้เสียตูดครับ โอ้ย ใครเก็บขยะเนี่ย ใครอยู่ ฝั่งนู้นครับเก็บขยะเนี่ย บานเลยเหล็ก <laughs> ไม่เน้นใส่เยอะนะครับเน้นได้ทั้งวัน <laughs> กูมันก็หนักกันนะ เอาทดสอบทางก่อนนะครับ ดูดิจะไหวหรือเปล่า โอ้ ไหวไหมไหวไหม เอ้ยสบาย เนิบเนิบ เนี่ย แถวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันเมื่อวานนะครับ ตรงนี้ว่าประมาณ ห้าร้อยไร่ได้ไหมแถวนี้ มันเป็นแอ่งแบบไหนไม่รู้ครับอันนี้ข้าวติดหมู่บ้านเหลืองๆ หมู่บ้านอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะ ยังไม่เคยเข้าไปเลยครับ ต้องลอง ดูเหล็กอะ ปืด ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กยี่ห้านะครับนี่ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวใหญ่เนี่ย หวานเจี๊ยบเลยแหละ <laughs> อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เหล็กอีกแล้วครับพี่น้อง ติดกับใบแท็ก โอ้ย ไม่รู้อะไรลายนะ น่าจะมีลายแล้วแหละ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะมันถึงหน้าหนาวแล้วเหรอ หนาวหนาวยังไงไม่รู้ครับ อืมได้ดินนิ่มๆเดินเงี้ยเดินสบายเลยอะ ช่วงนี้ช่วงเงินเขาออกอะไรด้วยครับไม่ค่อยได้ทำโอเลย แต่ว่าหน้าใหญ่เขาบอกว่าทำโอให้ผมทุกวันนะ <laughs> ไม่เห็นมีโอเลย โอ้ ก็ได้ดีใจหรือเปล่าเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์เหมือนเดิมนะครับ